เอาเต็มๆ เฮ้ย แบตเตอรี่เบิดทุกคันเนาะ ติดบ่ได้จักคัน งานเข้าบ่ถึงอีกแล้ว โอ้ย เอาจากคันนั้นมา แกะมาจากคันนั้น ซอยๆ กันลูก ซอยๆ กัน ทรายยังขายอยู่เด้อ คิวละ 700 วันนี้ได้ขาย 4 คิว จัดไป กว่าจะเป็นร้านพัสดุแต่ละที ลงทุนเป็นล้าน อันนี้เครื่องเหยียบอิฐ โม่อิฐ วางลง โอ้ ขี้ดิน วางลง ตักใส่ก่อน บ่เต็ม มันบ่เต็ม แล้วมันก็คือขี้ดินหอม อย่าโตปี ไปเบิ่งน้องนะ
แม่ไม่สั่งมาเพิ่มนะ ใจ
บ่ บ่ โอ้ย 10 กว่าปีแล้วเนี่ย อยู่ด้วยกันมาเนี่ย